สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ โหลดยัง
เฮ้ยโหลดวิดีโอเลยตองกี้
อะไรโหลดวิดีโอของพี่อะไรของพี่กะ
ถ่ายวิดีโอดิ
ถ่ายแล้วเนี่ย
ถ่ายแล้วจริงอ่ะ
จริงดิ
ฮามา ครับ
อ่าวันนี้ก็มาอยู่กับเรา
อีกแล้ว
ในแมป
Dead by Daylight
ใช่ และตอนนี้เราเป็นฆาตกรเราจะฆ่าเอง
นี่ เออฆ่าวัวก่อนได้ไหมอะ
ไม่
อย่าพึ่งดิ ยังไม่ได้ออกเลยอ่ะ วัววัวเป็นกรรมการก็แล้วกันมา น้องน้ำหนึ่งสิบเลยไป
หนึ่ง
เดี๋ยวดิก้มหน้าดิ
สอง สาม
เดี๋ยวน้องก็รู้หรอกว่าพี่อยู่ไหน
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปแล้ว กินยาแล้วนะ
กองแกงกองแกง
กินยาล่องหนอีกด้วยว่า
เอ้ยพี่กินยากระโดดสูงทำไม
หนูเห็นตองกี้เปล่าอ่ะ
อืม
ไม่เห็นไม่เห็นไรชีวิตสั่ง
บอกได้ว่าหนูว่าหนูอยู่ข้างๆไก่แค่นี้แหละ แต่หนูไม่เห็นชื่อพี่เลย
ถ่ายวิดีโอได้แล้วบอกพี่ด้วยนะ
พี่กำลังตดพูด ก็ถ่ายวิดีโออยู่ไง
อืม ถ่ายอยู่นะ เฮ้ย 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 อันไหนอ่ะไม่เห็น
เด้ พี่กำลัง
ไม่ไม่โชว์หน้าตาตองกี้
ยองโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวฆาตกรต้องถ้าลงหนจะตีไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เอา
โอ้โหเห็นยาชัดเจนเลยนั่นไง
<laughs> กับพี่หนูก็กับพี่ก็กินอ่ะ
เห็นยาชัดเจนหนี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 ตดปูดปูดเร็ว
<laughs> แต่ด้วย
ลงอีกลงอีกลงอีก
เดี๋ยวคนที่ดูคลิปนี้ก็ใจนี่ไปด้วยหรอก
โอ้ย เดี๋ยวยังไม่ได้
เดี๋ยวก็จะขำไปด้วยหรอก
เดี๋ยวยังไม่ตดปูดปูดเลย จะตดปูดอ่ะ
แล้วมีหน้ามาตดพูดพูดอีกนะ
ตองกี้ เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาไฟฉายต้องไปเอาไฟฉาย
เออ ตาย
ไฟฉายปักหลังพื้นปักหลังพื้นมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ๊ยมันอยู่ตรงนี้ปักหลังปักพื้นปักพื้นอ่าน้องน้องต้องก้มหน้าน้องต้องก้มหน้า ปักพื้นเรียบร้อยแล้ว หนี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 
ตองกี้ทำไมไม่เอาอาวุธแอบก่อนแล้ว
เดี๋ยว โอ๊ย โอ๊ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยเดี๋ยวนี่พรวนดินได้ไงเนี่ย พรวนดิน ไปออกไปไอ้กล้วย ไอ้กล้วยกล้วยกล้วยเฮ้ยเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
เคียวนั่นพี่เคียว
เดี๋ยวไม่ใช่ไปเคี้ยวอุ้ยกระโดดดึมกระดึมกระโดดดึมดึมเร็วเร็วกระโดดดึมดึมกระโดดดึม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 ไอ้
โอ้โห อยู่บนที่สูงเนี่ยนะ
โอ้ยกระโดดดึมดึมติดไหมโอ้ยติดลบติดติดโอ้ยจะจะพรวนดินทำไมเนี่ย
ก็มันเอ้าหนูจะตีพี่ไง
โอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมี please เดี๋ยวมี please อยู่ต่อไป
เดี๋ยวแอปเปิลเดินได้
เอ้ยเอาไปจะได้อย่าตีกันเลยเอาไป
ดูแต่นะ
มีเพลงให้เปิดไหม
มีดิ
มีเปิดเลย
แป๊บหนึ่งเขาเก็บของ
เปิดเปิด
น้องกินนมดิน้องกินนมดิกินนมดิอ้าวหาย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 แล้วน้องหายแล้ว
ไม่ต้อง แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะพี่แป๊บหนึ่งนะขอยืนแป๊บหนึ่งหนูขอไปเปิดเพลงแป๊บอืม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 
เพลงอะไรก็ได้ที่มันๆหน่อยอะ
โอ้ย
เพราะมันจะได้มันซะหน่อย
มาแล้วนะ
เอาเพลงอาร์มีดูวีดูช็อตกันเลย
มีไหม
ไม่มี
หวานและ
พี่ขอเป็นฆาตกรล่องหนไม่เอาดีกว่า วางกับดักดีไหมวะ
เนี่ย
เอาล่องหนดีกว่า
โอ้โห โคตรดีเลยนะ
เออ
น้องเอากล่องเอาเอาอาวุธมาเร็วเอามาเอามา
อืมพี่อยู่ไหนล่ะ
ชึบ
ดูนี่เนี่ยเอาอาวุธมาเอามาแล้วเอานม
พี่จะเอาฆาตกรอะไร
ล่องหนเหมือนเดิม
อ๋อ
เราล่องหนชอบ
ตือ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 
เร็วดิเอานมใส่เออยายากินหมดยัง
กินหมดแล้ว
อาวุธอ่ะ
อ่ะ
เด็ดเอาไม่มีหัวกะโหลกเหรอไม่ได้
ไม่มี
ใส่
หนูไปละ
วันหนึ่งพี่จะก้มหน้าหนึ่ง
หนูไปฆ่าวัวมาเหรอ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคไปละไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ย
เผื่อบินได้ อืม
ป่านเนี้ยไปก่อนมันจะได้ใช้ให้ไปเก็บไหนอ่ะ
อะไรวะหนูเห็น หนูเห็นแล้ว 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 ไม่ต้องเลย
กองแกงกองแกง
อืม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 
ปลาไข่ปิ้ว ตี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 
อุ้ยอะไรอ่ะ
ตีรัวๆเฮ้ยอยากกินยาดิ
ก็เห็นพี่กินหนูก็ต้องกินได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่ายาล่องหนปะโถเว้ย
กระโดดสูงกระโดดสูงกระโดดสูง
กองแกงกองแกงกอง
กองแกงกองแกงกองแกงกองกองแกงแกง หนูเห็นพี่แล้ว ไม่ต้องเลย เห็นพี่ถือนมตามมา
กองแกง
เตอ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  หนูรู้พี่ตามหนูอยู่
เฮ้ยเห็นเหรอ ไปไหนอะ
หนูเห็นแล้ว
กองแกงกองแกง เหลือเลือดเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเอ้ย
อาจจะเลิฟเบ เดินนานกินมาแฟน
เดี๋ยวครั้งนี้น้องจะมองไม่เห็นพี่
นี่ ได้แล้วเครื่อง ได้แล้ว เฮ้ย เห็นแล้ว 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 เห็นเงาสีดำๆแล้ว หนูเห็นพี่แล้วนะครับ อืมฮึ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  ตึ๊บ ครบยังอ่ะ ครบยังพี่ดูให้หน่อย
ยัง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 เหลือเครื่องเดียว
อยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนวะ
เครื่องสุดท้าย
อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหน
น้องเพิ่งวิ่งผ่านเครื่องสุดท้ายไปอะ
เดี๋ยวหาเครื่องที่ นี่ไง เห็นแล้ววิ่ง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 
พี่ไม่ตีจนกว่าจะทำจะนั่นน่ะ
จนกว่าอะไร
จะปั่นไฟเสร็จแค่นั้นแหละ
จริงดิ ไม่เชื่อ
อ้าวก็ฆาตกรนะเวลาพี่ชอบเล่นเป็นฆาตกรแล้วพอพี่อะพอเห็นคนปั่นไฟอยู่พี่ก็รอให้คนทำพังก่อนพอคนทำพังเสร็จแล้วก็นั่น
แล้วก็โจมตีเลย
กดตัว
เสร็จแล้ว เฮ้ย แล้วพี่จะพวนดีทำไม
อ้าว
เฮ้ย หนูมีริเวอร์
กดดิ
ไปแล้ว อ๋อ
จะตายยัง
ยัง เต็มอยู่เลย โอ้ย
เอออยู่ไหนวะเอ้ยเอ้ยเอ้ยตีไม่โดนตีไม่โดนตีไม่ อยู่ไหนอยู่ไหนวะนี่อยู่ไหนวะนี่
งานพี่เข้าไม่ได้แล้ว พี่เข้าไม่ได้ ให้กินยา กินแป๊บ เดี๋ยว อ๋อ ลืมว่ากินอยู่ จึ๊บ
น้องก็นั่นที่เขาเก็บใส่กล่องแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย ใส่แป๊บ
เอ้ยจะเอาไปทำไมเอ้ยเก็บใส่กล่องไม่ใช่เหรอ
อ้าว เออ เออ จริงด้วย เนี่ย หนูมี
ไปกินข้าวไหม
ไม่
ไปไปกินข้าวก่อนไป
ครับเดี๋ยวรอพี่ฝนจะกินพอพี่ฝน
ไม่มีอะไรเลย
ฮะ
ไม่มีอะไรเลย
อ๋อทำไมไม่มีอะไร เออนั้นเอารีโวตรงนั้นไป เอารีโวไปแปะเลย
ฮะ
เอารีโวไปแปะเลยตรงสายสายฟ้ามันจะเอามาแล้วมันก็ลืมเอาใส่กล่อง
ตึบ อ่ะ ตึบ อ่ะ ใส่แล้ว
โอเค
หนูชนะ
ไอ้ไฟนั้นปิดเพื่อพี่เมก
ไม่ถึง อย่าเพิ่งยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เมก
ฮะ
ไฟนั้นปิดเพื่อนี่
ปิดเลยครับ
ปิดปื้อ
ตรงนี้ตรงนี้
ปิดเลยปิดปื้อ
แป๊บนึง หนูวางไว้ทำเพื่อ
อย่ามาเล่นตรงนี้นะ
เอื้อ
รู้ไหมนี่บนนี่แม่ห้ามมาเล่น
ฮะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงที่
เออ หนูขึ้นไม่ได้ ตก
อ้าวเฮ้ย
ทุบนะ
เดี๋ยวเรากระโดดใหม่ดิกระโดดใหม่ดิ ตามจริงคนกระโดดได้ไม่ใช่เหรอ
เอื้อ อะไรอะ
ติดบั๊กอะดิ
นั่นหนูทุบกล่องดีไหมเนี่ย เอายามาแล้วทุบกล่อง
อุ้ยเจอไข่ พี่จะปาอัดน้องเดี๋ยวนี้แหละยิงสัญญาณเตือน แปะ คุณไม่ได้
เอื้อเอื้อเอื้อ
พี่จะชนะพี่จะชนะ เฮ้ย แล้วทำไมน้องไม่ออกมามันยังไม่ชนะเลยนะ
อืมเว้ยเว้ยเว้ยหนูเอาริเวอร์ไปแล้ว
ตรงนี้สิ
อืมพี่ก็ไหน พี่ก็ อือฮะอ่าตรงไหนอะพี่ตรงไหนอะ
ตรงนั้นไงก็ปักเลยอย่าจะฆ่าฉัน จะฆ่าแก จะฆ่าแก
ตื้อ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 
แล้วก็ปักกับตรงเนี้ยเนี่ยดูดูดู
หนูหนีอยู่หนูหนีอยู่
ดูพี่ดูที่พี่อยู่ตรงนี้เนี่ยปักกับตรงเนี้ยกับไอ้ตรงเนี้ย
หนูรู้แล้วเห็นชื่อพี่แล้ว เอื้อ
พี่เหลือขวดสุดท้ายแล้ว ต้องใช้มันอย่างให้ดี ตายสิตายตายก็บอกให้ตายไง
ออกครับ
อ้าวทำไมเนี่ยโอ้
ลูด
ขี้โกง ขี้โกงนี่ อะไรเนี่ยนี่
เอาทำไม
เอ้ยเอาเอานมพี่มานะโอ้
อะไร
เอ้ยเอานมพี่มา
อะไรเอานมอะไร
นี่ไงน้องถือนมอยู่นั่นน่ะ
ไปแล้ว
เดี๋ยว
แล้วก็อันนี้หนูไว้ตั้งนานแล้วยังไม่ได้ทำอะไร
โอ้ยน้องชนะ น้องชนะ
ถ้าหนูมีแอปเปิลทอง เอ้ย
อ่ะ น้องชนะแล้วอ่ะเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ โอเคไป
ไป ตื้อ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 
พี่ว่าเล่นใหม่ๆวะ แต่ปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
หนูจะ
หรือยังจะไปปิด